สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีฟังเพลง YouTube แบบปิดหน้าจอบน iOS นะครับ วิธีนี้นะครับก็จะทำให้มือถือของเรานะครับ ไม่กินแบตเยอะแล้วก็เครื่องไม่ร้อนมากนะครับ และวิธีนี้นะครับก็ยังทำให้เราสามารถดู YouTube จอเล็กได้นะครับ เราสามารถเปิด YouTube จอเล็กไว้แล้วก็ไปเล่นแอปอื่นได้นะครับ เช่นแอป Facebook แอป ไลน์ นะครับ หรือจะใช้เครื่องคิดเลขอะไรก็ได้นะครับ ตรงหน้าจอเล็กๆนี่เราพับเก็บได้นะครับ เอาไว้เวลาฟังเพลงฟังข่าวนะครับ แล้วก็ไม่อยากดูภาพก็พับเก็บไว้ได้นะครับ ด้านข้าง วิธีทำขั้นตอนแรกนะครับ เข้าแอป Safari ครับ ตรงด้านบนสุดนะครับ ให้พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะครับ พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเข้าหน้าต่างของ YouTube นะครับ และด้านบนนะครับ มันก็จะมีให้เรากดเปิดเพื่อลิงก์ไปแอป YouTube นะครับ เราไม่ต้องกดตรงคำว่าเปิดนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงกอไก่สองตัวนี้นะครับ มันก็จะมีเมนูเด้งขึ้นมานะครับ ให้กดตรงคำว่าขอเป็นเว็บไซต์สำหรับเดสก์ท็อปนะครับ หลังจากที่เรากดไปแล้วนะครับ หน้าตาของ YouTube นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ทีนี้เวลาเราจะหาเพลงที่เราอยากฟังนะครับ ก็ให้กดตรงคำว่าค้นหานะครับ ด้านบนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็กดเลือกเพลงที่เราต้องการฟังเลยครับ พอวิดีโอเล่นนะครับ หน้าจอของเรานะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ครับ ให้เรากดปุ่ม Home หนึ่งทีนะครับ หน้าจอวิดีโอนะครับ มันจะย่อเล็กๆมาอยู่ตรงมุมแบบนี้นะครับ เราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ระหว่างนั้นเราก็สามารถเข้าแอปอื่นได้ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เป็น Facebook อะไรก็ได้หมดเลยครับ เลื่อนพับเก็บไว้ด้านข้างก็ได้นะครับ เอาไว้ฟังเฉพาะเสียงไม่ดูภาพครับ ทีนี้เราจะฟังแบบปิดหน้าจอนะครับ ให้กดปุ่ม power หนึ่งครั้งนะครับ หน้าจอจะดับนะครับ จากนั้นนะครับ กดปุ่ม power อีกทีครับ มันก็จะมีเพลงที่เราเล่นค้างไว้โผล่ขึ้นมาตรงหน้าจอนะครับ ให้กดปุ่ม play ตรงกลางนะครับ ตรงที่เป็นสามเหลี่ยมนั่นนะครับ เพลงจาก YouTube ที่เราเปิดไว้เมื่อกี้นะครับ ก็จะเล่นต่อไปนะครับ ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ปลดล็อกมือถือหรือว่าปิดหน้าจออยู่นะครับ ตรงขั้นตอนสุดท้ายนี้เราสามารถกดปุ่ม power อีกทีได้เลยนะครับ เพลงก็จะยังเล่นเป็นพื้นหลังอยู่นะครับ ทั้งๆที่หน้าจอของเราปิดสนิทอยู่ ดูจบแล้วหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ